อัสสลามมุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน วันนี้ทุกท่านมาแกนาซิดอกี ทานข้าวกันยังคะ ขอนำทุกท่านนะคะ ไปล่องใต้ถิ่นมลายู ณ จังหวัดปัตตานีค่ะ ถิ่นภาษายาวี ของกินอร่อย วัฒนธรรมสวยงาม เนื่องในโอกาสวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ จังหวัดปัตตานีนั้น เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ ปัตตานี จังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทย ตั้งอยู่บนแหลมมลายู มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดสงขลา จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส เป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยวัฒนธรรม ประเพณี และอารยธรรมที่สวยงาม คำว่าปัตตานีมาจากคำภาษามลายู ปัตตานีคำว่า ปัตตานีแปลว่าชายหาดแห่งนี้ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้ยกเลิกการปกครองแบบจตุสดม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ให้จัดตั้งการปกครองเป็นระบอบเทศาภิบาล ในภาคใต้แบ่งออกเป็นสี่มณฑล เมืองปัตตานีขึ้นอยู่กับมณฑลนครศรีธรรมราช มีผู้ว่าราชการเมืองเป็นผู้ดูแล อยู่ในปกครองของข้าหลวง เทศาภิบาลมณฑล ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้โปรดเกล้าให้แยกหัวเมืองที่ขึ้นกับมณฑลนครศรีธรรมราช ทั้งเจ็ดหัวเมือง มาตั้งเป็นมณฑลปัตตานี พร้อมทั้งเปลี่ยนฐานะเมืองเป็นอำเภอ และจังหวัดได้แก่ จังหวัดปัตตานี จังหวัดสายบุรี และจังหวัดยะลา เมืองปัตตานีเดิมเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอปะกาหรัง และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังเปลี่ยนการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ยุบเลิกมณฑลปัตตานี และให้คงสภาพเป็นจังหวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมา จังหวัดปัตตานีปกครองโดยผู้ว่าราชการจังหวัด ในปัจจุบันจังหวัดปัตตานีเป็นดินแดนที่เป็นดั่งเพชร ล้ำค่าอีกเม็ดหนึ่งของไทย ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และสิ่งที่น่าสนใจ สังคมพหุศาสนาพหุวัฒนธรรม หล่อหลอมให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน ตรีมอกาเซ ซายอกาเซ ลูกเพจทุกๆท่าน ขอบคุณและตุ๊กซ่าก็รักลูกเพจทุกท่านนะคะ ปัตตานีเมืองงามปลายด้ามขวาน งามนี้ไม่ได้งามแค่เพียงภูมิทัศน์งาม หรือเสื้อผ้าแฟชั่นอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวปัตตานีที่งามเท่านั้น แต่วัฒนธรรมประวัติศาสตร์และเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นและดับลง รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ สวยงามและมีคุณค่า ที่ล้วนเกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ ชาวพุทธมุสลิมจีนคริสต์ความเชื่อความแตกต่าง ที่เติบโตอยู่คู่แผ่นดินแห่งนี้มานานแสนนาน หล่อหลอมให้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่สวยงามและเป็นปึกแผ่น ภายใต้ร่มพระบารมีของบูรพมหากษัตริย์ไทย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัตตานีดารุสซาลาม อาณาจักรที่พัฒนามาจากชุมชนเล็กๆริมฝั่งทะเล สู่อาณาจักรที่สนิทและมีความสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรอยุธยา มีสุลต่านและรา ยาเพื่อผู้ครองนคร ด้วยที่ปัตตานีเป็นเมืองท่าการค้าที่สำคัญ จึงมีพ่อค้าและชาวต่างชาติมากมาย เข้ามายังดินแดนแห่งนี้ จึงเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ศาสนาและตัวอักษร จึงทำให้ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่มีความเชื่อ และพหุศาสนาพหุวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน มัสยิดรือเซะ หรือมัสยิดสุลต่าน มูซัฟฟาซา มัสยิดเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี ที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ร่วมสมัยกรุงศรีอยุธยา ซุ้มประตูมีลักษณะเป็นวงโค้งแหลมแบบกอธิก และแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลาง มัสยิดแห่งนี้ถือเป็นตำนาน และมหากาฬตำนานอันเลื่องชื่อและยาวนาน คู่กับตำนานศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว อันยิ่งเป็นเหตุการณ์ที่ย้ำให้เห็นว่านอกจากพ่อค้าตะวันตกที่เข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้แล้ว ยังมีชาวจีนเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ด้วยเช่นกัน ตำนานมีอยู่ว่าชาวจีนชื่อลิ้มเต้าเคียนมาอยู่เมืองปัตตานี และเข้ารับ นับถือศาสนาอิสลาม แล้วไม่ยอมกลับเมืองจีน ลิ้มกอเหนียวน้องสาวเดินทางมาตามพี่ชายให้กลับเมืองจีน เพื่อดูแลมารดาที่ชราตามประเพณีของชาวจีน แต่ลิ้มเต้าเคียมไม่ยอมกลับ เพราะได้รับมอบหมายจากเจ้าเมืองปัตตานีให้เป็นผู้ควบคุมก่อสร้างมัสยิดกรือเซะอยู่ และยังสร้างไม่เสร็จจะขออยู่เมืองปัตตานีต่อไปจนกว่าจะสร้างเสร็จ ลิ้มกอเหนียวมีความน้อยใจ จึงทำอัตวิบากกรรมประท้วงพี่ชาย แต่ก่อนที่นางจะผูกคอตาย นางได้อธิษฐานว่า แม้นพี่ชายจะ ช่างที่เก่งเพียงใดก็ขอให้ สร้างมัสยิดนี้ไม่สำเร็จ ด้วยแรงแห่งคำสาปแช่งของนาง ปรากฏว่าลิ้มเต้าเขียมสร้างไม่สำเร็จ ได้ทำการสร้างหลังคาและโดมถึงสามครั้ง เมื่อสร้างจวนเสร็จก็เกิดอสนีบาตฟาดโดม และหลังคาพังทลายลงมาทุกครั้ง ทำให้ลิ้มเต้าเคียมเกิดความหวาดกลัว จึงได้ทิ้งงานก่อสร้างให้ค้างอยู่จนปัจจุบันนี้ และในปัจจุบันบริเวณสุสานของลิ้มกอเหนี่ยว ก็ได้เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวหรือศาลเจ้าเล่งจูเกียง เป็นศาลเจ้าเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดปัตตานีมาตั้งแต่โบราณ ตั้งอยู่ที่ถนนอาเนาะรูอำเภอเมืองปัตตานี เดิมศาลเจ้านี้มีชื่อเรียกว่าศาลเจ้าซูกง ตามหลักฐานที่จารึกอยู่ในศาลเจ้า ตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา แม้ศาลเจ้านี้จะตั้งมาเก่าแก่นับได้หลายศตวรรษ แต่ด้วยบุญญาอภินิหารของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ศาลเจ้านี้จึงมีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นที่ศรัทธาของสาธุชนเสมอมามิได้ขาด ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้มีโครงการสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีขึ้นในย่านตำบลอาเนาะรู เพื่อสร้างความสามัคคีสันติสุขความร่วมมือ และศูนย์กลางในการประกอบศาสนกิจในจังหวัดปัตตานี มัสยิดแห่งนี้ออกแบบโดยนายประสิทธิผลม่วงเขียว สถาปนิกกรมศาสนา รูปทรงภายนอกของมัสยิดมีต้นแบบมาจากทัชมาฮาล ใช้เวลา เก้า ปีในการก่อสร้าง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ให้ชื่อว่ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี และมอบเป็นของขวัญแก่ประชาชนชาวมุสลิมในพื้นที่ หลังจากนั้นมีการบูรณะซ่อมแซมและต่อเติมเมื่อคราวใช้ต้อนรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งกับนายสัมพันธ์ทองสมัคร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้บูรณะปรับปรุงอาคารของมัสยิดกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้กำหนดให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติในปีที่ ห้าสิบ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่งผลให้ตัวอาคารขยายและต่อเติมออกทั้งสองข้าง และยังสร้างหออะซานเพิ่มอีกสองหอในเวลาต่อมา นอกจากนี้จังหวัดปัตตานียังมีงานและพิธีกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามและน่าดึงดูด เช่น งานชักพระโคกโพ ที่มีขบวนเรือที่เรียกว่าเรือพระที่ตกแต่งประดับประดาวิจิตรสวยงาม งานแห่พระอีกงหรือแห่เจ้าพ่อเล่าเอี้ยกง เป็นงานประเพณีของอำเภอสายบุรี ซึ่งจัดในวันแรมสองค่ำและสามค่ำเดือนสามของทุกปี ณ บริเวณศาลเจ้าบางตะโละซึ่งตรงข้ามตำบลตะลุบัน หรือบริเวณศาลเจ้าแห่งใหม่ในเขตเทศบาลตำบลตะลุบัน โดยผลัดกันจัดงานสมโภชในแต่ละแห่งปีเว้นปี มีการจัดขบวนแห่รูปแกะสลักไม้เป็นรูปพระเจดีย์เจ้าพ่อเล่าเอียกงและบริวาร งานฮารีรายอ งานพิธีเข้าสุนัต เทศกาลกวนอาชูรอ ประเพณีลาสัง และอีกมากมายเป็นต้น Terima kasih saya kasih ลูกเพจทุกทุกท่าน ขอบคุณและเรารักลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก Facebook We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินี กับขอบพระคุณสำหรับข้อมูลดีๆ อย่าลืมไปกดติดตามได้ทาง Facebook นะคะ เพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี วันนี้ตุ๊กซ่าต้องลาไปก่อน กราบสวัสดีค่ะ Terima kasih saya kasih ขอบคุณและรักทุกท่านค่ะ Terima kasih saya kasih。